ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในงาน Motor Expo 2021 ซึ่งในปีนี้ Honda ยังคงครองความยิ่งใหญ่ กับสถิติตัวเลขการจับจองรถบิ๊กไบค์สูงสุดอันดับที่ 1 ด้วยตัวเลข 439 คัน มีรถใหม่เปิดตัวในงานครั้งนี้รวมทั้งหมด 4 รุ่น เริ่มจาก NC 750X Sport Adventure Touring โฉมใหม่ ปี 2021 มันเปิดตัวครั้งแรกที่ยุโรปวันที่ 26 มกราคม 2564 ดีไซน์ใหม่ตลอดทั้งคัน โฉบเฉี่ยวเร้าใจมากขึ้น เปิดตัวในเมืองไทยด้วยราคา 365,000 บาท เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง Single Overhead Camshaft 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ผ่านมาตรฐาน Euro 5 ปริมาตรจริงอยู่ที่ 745 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด 10.7 ต่อ 1 ให้พลังแรงม้าสูงสุด 58.57 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 69 นิวตันเมตรที่ 4,750 รอบต่อนาที มีคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire 4 โหมด ระบบเกียร์แบบ DCT เลือกได้ทั้งโหมด MT และ AT ปรับปรุงเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 3 ให้มีอัตราเร่งที่เร็วขึ้น มีเบรกมือไว้จอดทางชัน ป้องกันรถไหล มี Traction Control น้ำหนักเบาลง 6 กิโลกรัม มี Assist and Slipper Clutch เบาะนั่งก็สูงเพียง 800 มิลลิเมตร เตี้ยลงกว่าเดิม 30 มิลลิเมตร ขับขี่ง่ายขึ้น รุ่นที่ 2 ที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานครั้งนี้ก็คือ CB 1000R Black Edition มันคือ Neo Sport Cafe รุ่นใหญ่ เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,000 ซีซี ให้ความดุดันเร้าใจ กับราคาค่าตัว 599,000 บาท ปริมาตรจริงอยู่ที่ 998 ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด 145.41 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 104 นิวตันเมตรที่ 8,250 รอบต่อนาที คันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire 4 โหมด มี Quick Shifter 3 ระดับ Assist and Slipper Clutch มี Traction Control โดดเด่นด้วย Swing Arm แขนเดี่ยวแบบ Pro Arm และรุ่นใหม่นี้มีระบบ Honda Smartphone Voice Control System เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ควบคุมการทำงานด้วยเสียง นับได้ว่าเป็นลูกเล่นใหม่ของ Honda ในช่วงเวลานี้ครับ รุ่นที่ 3 ที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ก็คือ CBR 250 RR SP Tricolor เปิดตัวระหว่างการจัดงานก็คือวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ด้วยราคา 249,000 บาท โดดเด่นด้วยสีสันลายกราฟิก เช่นเดียวกับ CBR 1000 RR และ CBR 600 RR ในแบบแดงขาวน้ำเงิน ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Honda ให้ความสวยงาม เพิ่มความโฉบเฉี่ยวไปกับดีไซน์ที่มีความแหลมคมในแบบ Aggressive ให้ความก้าวร้าวและดุดัน โดย CBR 250 RR SP Tricolor มีขายทั้งใน Big Wing และก็ Wing Center ทั่วไปครับ พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นแบบ 2 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ 249.7 ซีซี ให้พลังสูงสุด 41 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 25 นิวตันเมตรที่ 11,000 รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM-FI คันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire 3 โหมดขับขี่ ประกอบไปด้วย Sport Plus Sport และ Comfort รุ่นนี้มี Assist and Slipper Clutch ลดแรงกระชากของเครื่องยนต์ในขณะเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ และก็มี Quick Shifter เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์โช้คอัพหลังเดี่ยวแบบ Pro Link ปรับสปริง preload ได้ 5 ระดับด้วยกัน สวิงอาร์มเป็นแบบอลูมิเนียม และมีโช้คอัพหน้าแบบ Upside Down โดยตัวใหม่นี้มีการเพิ่มความยาวของโช้คอัพหน้าอีก 5 มิลลิเมตร รองรับแรงกระแทกกับการกดเบรกที่รุนแรงมากขึ้น ดิสเบรกหน้าของนิสซิน 2 ลูกสูบ ขนาดจาน 310 มิลลิเมตรพร้อม ABS ดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบ ขนาดจาน 240 มิลลิเมตรพร้อม ABS มันคือ Sport Racing Replica จำลองจากตัวแข่งที่มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยวมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ Honda ครับ รุ่นที่ 4 ที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ก็คือ Monkey Sammy San ภายใต้โปรเจกต์ Monkey Custom กับแรงบันดาลใจจากไลฟ์สไตล์ Outdoor ออกลุยเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับชีวิตของตัวเอง โดย Monkey Sammy San คันนี้ โดดเด่นด้วยสีครีมคัสตาร์ดแถบส้ม ตัดด้วยสีดำ และล้อแม็กก็สีดำ พร้อมด้วยโลโก้ Monkey Emblem ดีไซน์ใหม่ เฉพาะรุ่นนี้เปิดตัวด้วยราคา 108,900 บาท เครื่องยนต์ 125 ซีซี มี 5 เกียร์ มันคือของเล่นของสะสมที่เราเอามาเล่นได้ ขับขี่ได้ ใช้งานได้ ขี่เที่ยวได้ ไม่ได้มีขายทั่วไปตาม Wing Center แต่ว่ามีขายเฉพาะ Cub House ของ Honda เท่านั้น แต่ว่าในอนาคตก็มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่า Honda จะมีการปรับแผนใหม่ในปี 2565 อาจจะมีการจัดมุมโชว์ หรือว่ามุมขายเฉพาะของ Cub House Corner กับโชว์รูม Honda Wing Center ทั่วประเทศจังหวัดละ1แห่ง โดยจะมีการเริ่มต้นจังหวัดใหญ่ๆก่อนครับ ประมาณ 20 แห่ง หรือว่า 20 จังหวัดก่อน เพื่อให้คนทั่วไปได้เข้าถึง Cub House Corner ได้ง่ายขึ้น และนี่ก็คือ 4 รุ่นใหม่ของ Honda ในงาน Motor Expo 2021 ปีนี้ครับ อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้างาน Motor Expo 2021 จะเริ่มต้นขึ้นนั้น Honda ได้มีการแนะนำรถใหม่จำนวนหลายรุ่นด้วยกัน ตั้งแต่ CB 1100 RS The Last Legend เปิดตัววันที่ 26 พฤศจิกายน Rebel 500 เปิดตัววันที่ 25 พฤศจิกายน รุ่นยอดนิยมอย่าง CBR 650R CB 650R สีสันใหม่ ปี 2022 นั้นก็เปิดตัวก่อนหน้างานวันที่ 24 พฤศจิกายน และรุ่นที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างมากก็คือ CBR 500R CB 500F และ CB 500X เปิดตัวในเมืองไทยวันที่ 4 ตุลาคม 2564 โดย CB 500X Sport Adventure Touring เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 500 cc เป็นพระเอกของบูธในปีนี้กับตัวเลขการจับจองสูงสุดอันดับที่ 1 ซึ่งก่อนหน้างานก็มีตัวเลขการขายที่สูงอยู่แล้ว ในงานครั้งนี้มันยังคงทำสถิติการจองสูงสุด ปรากฏว่ารถไม่พอส่งครับ ใครที่จับจองในงานครั้งนี้ ต้องรับรถกันในช่วงต้นปีหน้าเลยทีเดียว สำหรับสถิติการจับจองรถบิ๊กไบค์ในงาน Motor Expo 2021 ก็ปรากฏว่า Honda ยังคงครองความยิ่งใหญ่อันดับที่ 1 ในกลุ่มรถบิ๊กไบค์อยู่เหมือนเดิม ด้วยตัวเลขการจองทั้งสิ้น 439 คัน ถ้าดูในตารางของการจัดอันดับแล้ว Honda อยู่อันดับที่ 2 ครับ Yamaha อันดับที่ 1 1,118 คัน แต่ว่ารวมทั้งรถเล็กรถใหญ่บิ๊กไบค์แต่ Honda ในปีนี้มีเฉพาะบิ๊กไบค์กับ Cub House ไม่มีรถตลาดแต่อย่างใด ดังนั้นนะครับ ถ้าพูดถึงบิ๊กไบค์อย่างเดียวแล้ว Honda คืออันดับหนึ่งในกลุ่มบิ๊กไบค์นั่นเองครับ สำหรับ CBR 650R และ CB 650R สีสันใหม่ของปี 2022 นั้น ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างมากในงานครั้งนี้อยู่เช่นเคย ผมเคยบอกไปแล้วครับว่า ตลอดช่วง 8 ปีที่ผ่านมา ทั้ง CBR 650R CBR 650F ในอดีต มันคือ Big Bike เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 cc รุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทย และหลังจากการปรับเปลี่ยนดีไซน์ พร้อมติดตั้ง Upside Down ดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount ยิ่งทำให้ CBR 650R นั้น ยังคงครองใจแฟนคลับ Big Bike Honda อย่างมากมายถล่มทลายหลายปีที่ผ่านมา และนี่ก็คือบทสรุปของ Honda ในงาน Motor Expo 2021 ครับ